บันทึกการปลูกปาล์มน้ำมันกันต่อค่ะ ตอนนี้ต้นปาล์มอายุจะครบ1 ปีแล้วนะคะ จากคลิปก่อนที่เขาเก็บแตงโมที่ปลูกในสวนปาล์มเราหมดแล้ว ตอนนี้ก็2 เดือนกว่าแล้ว ก็มีปัญหาตามมาค่ะ คือเขาไม่ได้มาไถสวนให้เรียบร้อยตามที่เคยตกลงกันไว้ค่ะ ส่วนขนำที่พักก็ได้รื้อออกไปแล้วค่ะ แต่ไม่เก็บขยะ มีขยะ2 จุดค่ะ นี่คือจุดแรกค่ะ ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของขนำค่ะ อีกจุดคือบริเวณหน้าสวนริมถนน ซึ่งเขาเคยกางเต็นท์ขายแตงโมค่ะ ส่วนในสวนก็รกมากค่ะ มีวัชพืชขึ้นเกือบเต็มพื้นที่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆก็เริ่มเยอะขึ้นค่ะ บริเวณนี้น่าจะรกน้อยที่สุดค่ะ ส่วนผ้าพลาสติกที่คลุมแปลงแตงโมก็ยังอยู่ค่ะ คงต้องรอให้เขามาไถค่ะ ซึ่งเราก็ตามให้เขามาไถ แต่ติดตรงที่ฝนตกบ้าง รถไถเสียบ้าง เลยไม่ได้ไถสักทีค่ะ ก็ได้แต่รอค่ะ เราเดินดูต้นปาล์มไปเรื่อยๆ จากท้ายสวน ซึ่งบริเวณนี้ไม่ได้ปลูกแตงโมค่ะ ดูเหมือนต้นปาล์มจะโตกว่าบริเวณที่ปลูกแตงโมค่ะ ต้นก็งาม ใบก็เขียวค่ะ ในระหว่างที่เขาปลูกแตงโม เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยปาล์มเลยค่ะ ตั้งแต่ใส่ปุ๋ยครั้งก่อน จนถึงตอนนี้ประมาณ5 เดือนแล้วค่ะ จะใส่ช่วงนี้ก็ใส่ไม่ได้ เพราะหญ้ารกมาก ต้องรอให้เขาไถให้เสร็จก่อน และถากรอบโคนปาล์มด้วยค่ะ ต้นนี้ไม่ค่อยงามค่ะ ทางใบข้างล่างเหี่ยวแห้งค่ะ เดินดูเรื่อยๆ จนถึงบริเวณกลางสวนค่ะ เจอต้นปาล์มต้นนี้เล็กกว่าต้นอื่นค่ะ หญ้าก็รก เราเลยใช้คราดเหล็กถอนหญ้า แล้วใส่ปุ๋ยสูตร 25-77 ใส่รอบๆโคนต้นค่ะ และใส่ต้นเล็กอีก2 ต้นค่ะ ส่วนต้นนี้ใช้เชือกมัดไว้ตอนที่ค้ำต้นปาล์ม ตอนนี้ต้นปาล์มมีขนาดโตขึ้น ทำให้รัดลำต้นแน่นค่ะ เลยต้องใช้มีดตัดเชือกออกค่ะ เดินดูต้นปาล์มไปเรื่อยๆ เกือบทั่วทั้งสวนค่ะ ต้นปาล์มที่รกมากๆ ต้องดูว่าหนูมากินต้นปาล์มหรือเปล่าค่ะ ตอนนี้ยังไม่เจอความเสียหายนะคะ หลังจากที่เรามาดูสวนไม่กี่วัน พี่ชายบอกว่าเห็นคนมาตัดหญ้าไปให้วัวกินค่ะ เพราะหญ้ารกมากค่ะ และเห็นต้นปาล์มล้ม เพราะโดนหนูกินค่ะ เมื่อรู้ว่าหนูกินต้นปาล์ม เราก็เร่งให้เขามาไถค่ะ แต่ดูเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจค่ะ ว่าจะเกิดความเสียหายแก่ต้นปาล์มของเรา หลังจากที่ตามให้เขามาไถดินหลายครั้งจนเหนื่อยใจ ในที่สุดเขาก็มาไถให้ค่ะ หลังจากที่เรามาดูสวน 15 วันค่ะ สวนก็ยิ่งรกกว่าเดิมค่ะ วันที่เขาไถสวน เราก็ไม่ได้เข้ามาดูค่ะ เลยไม่มีภาพตอนไถสวนให้ดูค่ะ เข้ามาดูวันหลัง เขาไถให้ไม่เรียบร้อยค่ะ และเจอต้นปาล์มโดนหนูกินไปหลายต้นค่ะ เขาก็พูดเพียงว่าไม่เป็นไร ต้นปาล์มไม่ตายค่ะ ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ คลิปหน้าจะนำภาพต้นปาล์มที่โดนหนูกินมาให้ชมกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ